ไม่เป็นครับ ทำแบบใจจำตอน วันนั้นที่ราชดำเนินเย็บให้ผมใช่ไหมครับไม่ใช่ ผมกลัวคนอื่นครับเขาทำไม่เป็นแนวนั้นอ่ะทำเป็น
สวัสดีครับมาเธียสเป็นไงบ้าง วันนี้เจอกับ
เออผม
ของแข็งเลย ของแข็งเลย
ไม่ผมไม่ได้เป็นห่วงการชกนะครับผมเป็นห่วงที่ผมแตกอีกแล้วครับ
ครับ ใช่เห็นครับครับผม
การชกก็ไม่เป็นไรครับมีแพ้ไปชนะคนนี้เก่ง
ครับ
แต่ผมผม อ่า
เขาเร็วกว่า
ครับไม่ผมไม่ได้เป็นห่วงการชกนะครับผมเป็นห่วงตรงนี้ครับ เพราะว่าอีกแล้วเดี๋ยวหลายรอบแล้ว ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
ก็เป็นนักแข่ง
มาเทียสเจอมวยทรงแบบนี้เราชกยากไหม
ยากครับ
ยาก
ได้ได้
ชกยาก
เดี๋ยวครับผมจะต้องไปเย็บนะครับไปลุกก่อนใช่ไหมครับไม่ใช่ไม่ใช่เย็บตรงนี้
ถ่ายรูปนิดนึง
ตรงนี้ก็มีเหรอตรงไหน
ไม่มีไม่มี
ไม่ไม่ตรงนี้ตรงนี้
โอ้นิดหน่อยนิดหน่อยมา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 
ก็ ตอนนี้ก็มีแฟนคลับ
ถ่ายรูป
มีแฟนคลับมาขอถ่ายรูปกับมาเธียสครับ
มาเนอะ มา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 ขอถ่ายรูปมาเทียสเทียสตรงนี้ตรงนี้ก็ได้เทียสมาเทียส
ก็ส่วนมากก็เป็นสาว
เออมามาถ่ายรูปหน่อยน้องก็อยากถ่ายรูปกับมาเทียส
ๆมาเลยครับ
เราเราเคยเจอมวยฝีมือจัดๆแบบนี้ครั้งแรกไหม
เคยเจอมวยฝีมือแต่ไม่ได้เจอเก่งขนาดนี้ครับ
อ๋อเคยเจอมาแล้วแต่ไม่ได้เก่งขนาดนี้
ครับ
เข้ามาดิ เข้าไปเข้าไป
เชิญเลยครับเชิญเลยเชิญเลยเชิญเลย
อะไรนะ
เชิญเลย
แล้ววันนี้ที่เราต่อยเนี่ยเราได้อะไรจากคู่ต่อสู้บ้าง
อะไรนะครับ
ได้อะไรจากคู่ต่อสู้บ้างวันนี้
ที่เรา
ก็ได้ประสบการณ์แน่นอนครับ
ได้
เยอะเลย
เพราะว่าต่อยกับมวยเงินแสนอันนี้เขาเป็นมวยเงินแสน
ประสบการณ์
แล้วก็ลุ้นเขาลุ้นยอดมวยด้วยใช่ไหม
ใช่ครับยอดมวยแล้วก็เป็นมวยที่ดังแล้วก็เก่งด้วยครับ
ครับ
ก็ แต่โอเคครับไม่เป็นไรครับ
ครับก็ถือว่าเป็นครูเลยวันนี้ก็ได้ไหมเพราะว่าโอ้โห
ใช่ครับ ใช่ก็เก่งครับ
ก็ได้ประสบการณ์เลยอ่ะได้ได้ประสบการณ์
ลำน้ำมูลเล็กเตะไม่ได้ฮะเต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 ะเดียวทำไมบอกไปต่อยไปเตะกาเตะกาเกเนงต่อยเกเนง international กรรมการบอก international rule international อะไรอันนี้เตะเตะเดียวเตะเดียวมวยไทยไทยแล้วเตะเดียวต่อยไม่เอา
อาจจะเจอน้องๆอ่ะอ่าน้องๆอยากถ่าย
มัดไม่เอา
มาเทีย
รูปด้วย
เตะกาไม่เอา
ถ้าสมมติในอนาคตเนี่ย
ฟาดไม่ได้
ถ้าเราเจอมวยฝีมือแบบนี้อีกเราคิดว่าเราจะแก้ยังไง
อะไรนะครับ
ในอนาคตถ้าเราเจอมวยฝีมือแบบนี้อีกเนี่ยเราคิดว่าเราจะแก้ยังไง
จะแล้ว
ก็ต้อง
โอ้ย
ต้องบังให้ได้แต่วันนี้ผมบังไม่ได้เพราะว่าเขาเร็วครับเร็วเหมือนกัน
อ๋อเขาเร็วมาก
เกเนงเกเนง
แต่จริงๆสามยกผมว่าผมว่าซูซีกันอ่ะแต่ยกสี่ก็ผมไปเดินเกินไปก็ไปโดน เดินเดินเร็วเกินก็โดนเร็วขึ้น
แล้วถ้ากับกับนักรบเนี่ยอีกไฟหนึ่งเนี่ยเราถ้าเราเขาอยากแก้มือเนี่ยได้ไหม
ตอนนี้ดูดูดูหน้าแข้งของผมอ่ะ
อ้าว
อ่าก็ดูดูที่หน้าแข้งก่อนเพราะว่าหน้าแข้ง
ต้องดูว่าว่าว่าจะหายเมื่อไหร่
ใช่ครับอัน
ก็ต้องดูว่าจะหาย
อ่า
นี้อันนี้ผมไม่รู้
เมื่อไหร่
ต้องให้ขาหายก่อน
อันนี้ผมไม่รู้อันนี้เป็นไฟสุดท้ายในชีวิตของผมนะครับเพราะว่าเพราะว่าอันนี้มันแตกหลายรอบแล้วปั๊มอันนี้ผมทุกครั้งที่แตกผมต้องต้องหยุดหลายเดือนครับก็เลยผมไม่รู้
อ๋อ อ๋อ
Questi, questi stronzi
ตอนนี้อย่าอย่ามาถามใครจะเจอใครอะไรเนี่ยผมว่าตอนนี้ผมไม่ได้เป็นห่วงการชก
อ่า
การชก
ก็
ห่วงห่วงที่ขาก่อนตอนนี้ก็คืออยากรักษาขาให้หายก่อน
อะผมเป็น
เอาโอเคมาเทียฝากแฟนคลับหน่อยค่ะ
อ่าแฟนคลับสุดท้ายแล้วมาเทียส
แฟนคลับทุกคนผมขอบคุณมากๆนะครับ ที่ติดตามเราแล้วก็โทษที่ทำให้ผิดหวังนะครับ
ครับ
หมอหมอก็อยากถ่ายรูปด้วย
โอเคอ่ะ
ถ่ายรูปครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่เอสัมภาษณ์ก่อน
สบายก่อน
แล้วเราเราเนี่ยมีชื่อลุ้นยอดมวยอยู่แล้วไฟเนี่ยเราชนะเราคิดว่า เราคิดว่ายังไง
ก็ หวังไว้ครับก็ ถ้าคณะกรรมการเลือกเป็นผมก็ ก็เป็นภูมิใจอย่างยิ่งครับ
ครับ
อีกอย่างก็ชนะมาตลอดครับ
ครับ
ห้าไฟต์ติดนะครับ
อืม
แต่แค่ว่ามีชื่อลุ้นยอดมวยแค่สามไฟต์ครับ
ก็คือเราชนะมาห้าไฟต์ติดแล้วแต่ว่า
ครับ
ใน
ปีนี้แค่ได้ต่อยแค่สามครั้งครับ
ก็ก็ก็ดูจะเสียเปรียบชาวบ้านนะเพราะว่าไฟน้อย
แต่เราก็คิดว่าเรามีโอกาสแหละเนาะไฟเนี่ย
ไฟน้อย
เพราะว่าต่อยแต่เกรดดีๆเหมือนกันครับ
แต่เราเราชนะมวยดีๆ
ที่ชมคุณภาพกว่า
เราชนะมวยแต่ละตัวเนี่ย
ครับ
ระดับประเทศทั้งนั้น
ครับ
ดวงสมพงษ์มีใครอะเที่ยวพยัคฆ์นี้ ชนะน็อก
ครับ
เห็นได้ยินมาว่าเราเนี่ยอยากเจอกับเหนือธรณีสามชัยพิเศษสุขเนี่ยทำไมเราถึงอยากเจอเขา
ตอนแรกผมไม่มีรายการครับก็แค่จริงๆแค่อยากโพสให้ได้ชก
แค่อยาก
ได้แค่ชกครับไม่ได้ว่าอยากเจอเขาแล้วครับ
ถ้าได้ชกมันก็ดีแหละใช่ไหมได้ชก
ครับ ได้มีรายการชกครับ
ก็
ไม่ได้ท้าอะไรครับจริงๆที่โพสนั้นจริงไม่ได้ท้าครับแค่ว่า อยากมีรายการครับ
แต่ก็ก็ไม่เสียหายนะเอาจริงถ้า คือในใจของนักมวยทุกคนมันก็อยากคงอยากจะอยากมีมีคนที่อยากจะชกอยากจะสู้อยากจะใช่ไหม
ครับผม
แล้วเราเคยเป็นแชมป์อะไรบ้างไหม
ก็แชมป์วันทรงชัยร้อยสามสิบปอนด์ครับ
เป็นเคยเป็นแชมป์วันทรงชัยร้อยสามสิบปอนด์แล้วถ้ามีโอกาสได้ชิงแชมป์กับเหนือธรณีเนี่ยอยาก
ก็อยากชิงครับนักมวยทุกคนก็อยากชิงครับอีกอย่างฟอร์มผมก็
กำลัง
น่าจะก็ฟอร์มดีครับก็น่าจะมีโอกาสได้ชิงครับอยู่ที่โปรโมเตอร์ครับ
อืม ก็คิดว่าถ้ามีโอกาสเนี่ยก็อยากชิง
ครับผม
แล้วแต่โปรโมเตอร์เลย
ครับผม
ครับผมนี่แฟนคลับเขาบอกลำน้ำมูลเล็ก
แล้ววันเนี้ยเราวันเนี้ยเฮีย
อยากให้เจอแฟนคลับก็อยากให้
ฉีดไหม
ก็
เจออยู่
ยังไม่รู้เหมือนกันครับ
ยังไม่รู้เฮียตียังไม่ได้แจ้งมาว่ามีอาชีพหรือเปล่า
พี่ไม่ได้เล่นมวย
รออาชีพ อ๋อลูกพี่ไม่ได้เล่นมวยแต่ว่า
ระบบ
และอาชีพจากที่อื่นก็ไม่มีเลย
ครับ มันเป็นต่อมาฉีดยาก
เออ
มันเป็นต่อ
มีแฟนมวยบอกว่า อยากให้เจอกับแบทแมนร้อยสามห้าสกัดเสื้อสามารถที่ช่องเจ็ด
ตอนเนี้ย
พอได้ไหม
ตอนเนี้ยแบทแมนเนี่ยอยากมีคนอยากจะชิงแชมป์ด้วยหลายคนวันวันนั้นนักรบก็พูด
เออ ครับ
ว่าอยากชิงแชมป์
ครับ
มีลำน้ำมูลเล็กอีก
อ่า
ทีนี้ก็อยู่ที่โปรโมเตอร์แล้วว่า
ครับ
เขาจะให้ใครขึ้นมาชิงกับแบทแมน
แต่ถ้าเป็นแล้วมันก็ถูกคู่ถูกเวลาวัน
อ่าถ้าเป็น
ใช่ก็หนึ่งสกัดเสื้อสามารถสองชิงแชมป์ช่องเจ็ดแล้วก็ยอดมวย
ยอดมวยด้วย
ทั้งสามสามเด้งสามเด้งสามเด้ง
แล้วก็ผ่านละมูลได้ก็ต้องให้ยอดมวยต้องให้เสื้อสามารถเข้าไป
ต้องให้ต้องให้
เสื้อสามารถก็ขอด้วย
ใช่ครับถ้าชนะมันมาสูงศักดิ์ศรีนะครับ
ครับอืมชนะใครก็ไม่ต้องชนะเราใช่ไหมแต่ว่าให้เราได้ต่อยเลยใช่ไหมให้เราได้ต่อยก่อน
งั้นเอาวันนี้ให้ฝากอะไรแฟนๆ
ก็ฝากพี่น้องแฟนมวยทุกคนครับวันนี้ผมก็ทำสำเร็จแล้วครับอีกอย่างฝากถึง คณะกรรมการครับก็ ผมก็ยังทำสถิติกลับมาชนะอยู่ครับก็อยากให้มีโอกาสได้ยอดมวยกกทครับอีกอย่างก็ ทำฟอร์มดีตลอดครับก็อยากให้คณะกรรมการช่วย ดูดีๆครับ ขอให้ผมได้จริงๆครับผม
ครับ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ยินดีด้วยครับน้องชาย